ทั้งหลุมมันหักออกเบิดบ่จักเนาะ หมองเพิ่นอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละพี่น้องอันนี้ <laughs> บ่พอโลเนาะ จูดซะซะ <laughs> เก็บเด้อละน้อยเด้อเสือเจ้านี่เด้อเก็บไว้เป็นหม่องเด้อ เต้านี่ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนภูวงคือเก่าเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าถ่าย มอบ มุ้งแล้วก็ผ้าห่มให้เพิ่นเนาะโดยตอนนี้ก็ทำความสะอาดพี่น้องกี้นี่ก็พากัน <laughs> ค้นบล็อกเนาะโดยในคลิปภูวงเพิ่นพี่น้องไอ้ค้นบล็อกใส่กันเนาะ ตอนนี้ก็ทางปลาทองเพิ่นม้างอันที่ว่าหม่องเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั่นแหละเพราะว่า ถ้าว่าฮอดมื้อนั้นแล้วมันสิบ่ทันเนาะเพราะว่ามันก็หกหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยเลยปัดกวาดก่อนหั้นนะแบบมันก็ย่างแค่สองมื้อหนึงพี่น้องเนาะมื้ออื่นกับมื้อฮื้อนี่แหละ มื้อวันพฤหัสนี่ก็แม่นเนาะโดย เดี๋ยวก็ไปเบิ่งเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วตอนนี้เนาะโดยเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็แบบ เนาะพี่น้องมีเต็มก้อนเมฆเนาะ วานนี้ฝนตกเบิดมื้อเลย <laughs> มื้อนี้ก็สิเงียบๆเนาะมื้อนี้ จะสิตกมาหรือบ่หรือว่าจังได้ พากันเก็บบล็อกทีนี้ก็ เก็บบล็อกเข้าไปห้องครัว เนาะเอ้ยห้องน้ำพี่น้องว่าห้องครัว <laughs> โอ้ ทางเทิงเนาะเก็บข้าวหันเบิด โอ้ อันนี้ก็จังได้นี่ แต่กระปุกกระปิกไว้เลยเนาะเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
เอาคือว่าอันนั้นจะเห็นอะไรคือให้เห็นให้มันแตก
จักย่อไปแล้วก็มันแตก
เออมันทางหลุมมันลุบหรือรุดเลยติ ทางหลุมมันหักออกไปมาจากเนาะ มองเพิ่นอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละพี่น้องอันนี้ <laughs> เอาคาดมากวาดจะมีคาดอยู่ว่าในนี้ซะ
พาดเอาไปเฮิรนไปเท่าลึกมา
อืม
เอาไปอัน
บ่มีแล้ว
นั้นทานว่าน
อืม
เอาไปกินยาทานว่านนี่ลึกมา
อันก้อนบล็อกก็เอาเข้านี้เบิดแล้วเนาะ ก้อนบล็อกแต่ตอนแรกมันสิอยู่นอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้องวันดีเห็นยังน้องวันดีนี่ อันนี้จะที่ว่าใช้สารนี่นะ เอาไว้ใช้
ชันไว้แถวนี้แหละ
อืม ตอนแรกนะว่าอันนี้เนาะบล็อกแต่ว่ามัน หกลายก็แล้วเข้าห้องน้ำเบิดพากันค้นเข้าห้องน้ำ มันปัดกวาดอยู่ข้างนอกพุ่นแหละเนาะ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นก็ไปหลิ้นทั้งพุ่นไข่แน่พี่น้องเงียบ อันนี้จะเป็นแบบหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะตีเนี่ย ถ้วยบวงผู้น้องลินเพิ่นมาล้างไว้อยู่นี้ ก็ก้อนอิฐนี่แหละพี่น้องเหลือแต่ซ้ำนี่แหละเนาะ เอามาไว้อยู่ทางในก่อนเพราะว่าทางนอกมันก็แคบหั้นนะเวลาเฮาย่างไปหันไปนี่ น้องกระทิง <laughs> เฮ็ดหยังล่ะ เป็นหวัดพี่น้องแต่ละคนก็ได้เนาะ ทางในก็ แปลนไว้แล้วน้องลินเพิ่นปัดทำความสะอาดตอนวางกี้นี่แหละเนาะ เด็กน้อยอยู่ก็อยากได้ยินเสียงเด็กน้อยนี่ เพิ่นปัดแต่ว่าปัดมื้อนี้ก็บ่แล้วดอกพี่น้องมื้อหน้าก็ได้ปัดคือเก่าเนาะ อันนี้เพิ่นก็ติดแล้วแต่มื้อก่อนๆพู้นแหละปูกระเบื้องเรียบร้อย <laughs> ห้องผู้วงเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ มีผ้าห่มแล้วก็หมอนสี่หน่วยเนาะเพิ่นเอาเข้ามาไว้ทางในเลย อัดไว้เล็กน้อยสิเข้า ทางผู้วงเพิ่นตัดคลิปเนาะกินนี่พากันถ่ายคลิปย่อบล็อกอะไรพี่น้องเอ้ยย่อบล็อกซอยกัน แดดเนาะมื้อนี้ก็แดดกล้าคักอยู่มื้อนี้ เว้าดังหลายล่ะ เพิ่นเว้าว่าขายก็ได้แดนน่ะนะ
อะไรนะ
ซีเมนต์ขายบ่ เพื่อสิจูดบ่แก๊สนะ
อะไรเนี่ย
เวียดสิซื้ออยู่บ่เลย
เขาชื่อเป็นโลเขาชื่อก็ได้
เออเวียดมันบ่พอโลเนาะ จูดซะซะ <laughs> เก็บเด้อล่ะน้อยเด้อเสือเจ้านี่เด้อเก็บไว้เป็นหม่องเด้
ให้ต้องสีนั้น
อย่อเตาก็แตกซ้ำเนาะ <laughs> นี่แต่เห็ดมาเห็ดกินที่นี่ก็ได้นี่นะ พี่แก่นระวังแต่ร่างก็สีดำมาเลยค่ะวะ
แต่เพิ่ค่ะ
<laughs> บ่ดำดอก
นุ่ม
มีคาดและกวาดง่ายกว่า แต่ว่าบ่มีซ้ำ
ข้าตัวไปตัวเองก็ไปหุ่นแล้วลืมเมื่อวาน ไปเตาไปกวาดทาน
เอาไปกวาดทานเนาะ
นี่เล่นตะกี้ไม่ไป
ไก่ยังจักโตสะไก่จ้ะนะ หลายอยู่บ่ ยามเว้นนี่คือบ่เห็น
ไป มันไปหา ออกหากินอยู่
บ่เห็นเห็นบ่เห็นเนาะเงียบอยู่
ว้าย
บ่เว้าดังเลยล่ะ <laughs> เดี๋ยวกันเนาะ บ่เห็นละ
ป้าป้า ไปเติมน้ำมันเถอะ ดูช้าป้า โอ้
เป็นปัดกวาดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก่อน เดี๋ยวมาย่ออันนี้ดู ไว้ใส่ ไหนนี่ครับ จะอีหยังอันนี้ เอาไว้อยู่นี่มันบ่นั่นบ่ เอาไว้อยู่นี่บ่ได้อยู่นอกว่ะ
เจ้มาอีไว้อยู่แถวนี้เด้
ยิงข้างในก่อนเนาะ ก้นตัวนั้นออกก่อน
มาพี่
เต้าอันนี้
ตามของพ่อสิ
เห็ดบ่ได้แล้วมันหักเลย
เป็น
มันก็ที่มันบ้างกล้องเลย
นี่น่ะพี่ นั่งอยู่ตรงนี้ บ้านหนังปูน
อย่าบังกล้องเลยเด้อยับออกไปดินน้องใหม่ไป ไปดินน้องใหม่เด้อ
เกี่ยวกับลง
ตัวนี้ มีแต่หมดอันนั้นเนาะหมดมันกัดจนคันนั่นนะ หลาย
มันแดด
นี่ เต็มเลย มีตัวใหญ่
เป่าเลยลูกเป่าเลยลูก
ต้นแดดนี่จูดได้บ่เนาะ บ่หมายอยู่จักเปียกโคตร
มันแห้งแล้ว
อืม
นี่จะให้พ่อ
มางหมองดังไฟออกเนาะ
ได้ถึงเด้อ เอากูจะเอาอันนั้นก่อนได้ เนาะ
ไม้แถวนี้เพิ่นก็เก็บไปแล้ว หัวตัวนี้บ่ม่างบ่แม่นแบบนี้เลยบ่ อันนี้บ่ม่างบ่คือหอมแท้
มันมากก็ได้นะ
เออ ยันว่ามันหอมโพด มองนอนกับเปียกเบิดพี่น้องไอ้คืนนี้ <laughs> ว่านี่เนาะฝนตกตอน ประมาณที่จักโมง2 โมงบ่วะ หรือบ่ายโมงนี่แหละเนาะ กระตูบตัวนี้บ่ได้เปียกว่าซะ
มึงเบิ่งอันนี้ตุ๊
<laughs> มันสูงเนาะ นี่มันมีแนวมุงคักแน่เลย
แม่แล้วมันโหทางหลังเด้
มันลังกะซีก็สั่นๆซะเนาะ <laughs> อดเอาหั่นแหละ เดี๋ยวไอ้หมองนอนก็แทบสิบ่มีเลย หมองเพิ่นดังไพ่แต่เก่าอันนี้ก็ได้ มีแต่หมด
ต่อใส่
บ่ม่างออกมันก็ เกะกะทางยาง
ตักใส่ตักใส่ตักใส่ ตักใส่มันจะเบิดก่อน เอา
ตอนแรกยังจูด พอดีมันถ้าว่าฝนบ่ตกก็จูดได้แหละถ้าว่าฝนตกนี่ก็แล้วอีกแล้วเนาะ
โอ้โห
หมดแดงไผ่ในตีนอยู่นั้นหลาย ก่อนอันนี้เมียนนี่เลยบอกก่อนบอกอันนี้ก่อนบอกแกน สองลมเนาะ สองลมของน้ำ
คุณน่าจะคนคุณน่าจะทำบ่
ตัวนี้บ่วะค้นเลยได้ค่ะวะ ค้นเลยก็ได้เนาะ
โอเคดีดี
กับเตามันแตกตัวนี้
กูยังบ่เต็ม
เพิ่นเก็บกวาดทางนั้นอยู่เนาะ เพิ่นมาตากผ้าห่มไว้ทางนี้ก็ อันนี้มันก็แป้นแล้วพี่น้องเนาะมีแต่ไม้นี่ก็มันสิอยู่ทางนอกอันนี้ ไว้เฮ็ดหยังก็ได้ โดย ทางข้างเฮือนเนาะ วันนี้สร้างเพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าตอนแลงเนาะพังเบิ่งตอนแลงว่า
ใส่ไหม
เพิ่นยังคาเวียกอยู่หม้องอื่นนะ
อดน้ำคือสิเบิ่งจ้าน้ำเลยกัน แป๊บนึง
โอ้โห
แดด
มีดินน้ำดอน
น้ำน้องพี่ อ่ะ กูบอก
นี่ก็ทาน
มีตุ่มลงน้ำจะหาใจไม่ได้เลย
ทั้งน้ำเอาหนึ่งก่อน
ตกเลือดเลยละ
คนเอาบ่
มาเอาอยู่แล้วบ่
เต็มเต็มเต็มมันนั่น
ย่อก็อัน บันไดมาหาก่อน ไว้จะเอา เออ คนขึ้นเทิงนะ คน
ลงไปเจอแล้วได้เนาะ ลงบะ
แม่ทางขึ้นอยู่จ้ะ
ลงลง
บ่ เพื่อแปลงใหม่แล้วเห็ดทางขึ้นก็ได้มันจังบ่หก
ลงบะ
แปลงใหม่ก่อน
ลง ลงบะ
ก่อนหน่อยนี่บ่เอาก็ยังค่ะ
เอาบะ
เดี๋ยวนี้
นี่บ่
พอแล้วใช่ไหม เออแล้วก็ล้มเนี่ย
ก่อนหน่อยนี่ว่าจะ
ไว้อยู่ข้างก็ได้
เดี๋ยวก็เต็มเองเนาะ ยังไงตัวนี้ ยังไม่เต็มจักบาทเลยตัวนี้เต็มเลย
เอามาใส่คืนบ่นี่หรือว่าเฮ็ดจังได๋บ่ใหม่ เอามาใส่คืนนี่บ่ใหม่ตัวนี้
เดี๋ยวเลยบ่ใช่คืนก็ยานะ
บ่ใส่ บ่ใส่ก็ได้เด้เหยียบแบบนี้ก็ได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเต็มแล้ว ไม่ใส่ตัวนี้จ้ะ มาตลอดละ
หมากอันนี้ออกเนาะมีแม่แป้นนี่พี่น้องเอ้ย
บอกว่าอะไร
เฮาเฮ็ดเป็นแบบนี้ขึ้นก็ได้ เพราะมันจังบ่อันนั้นมีแต่เอาหมางไม้ออกเด้ มันจังแป้นแน่เนาะ
พอได้ก่อนแป๊บนึง พอได้ก่อน แป๊บนึงเอาถ้วยมา
กองขี้เหงื่อก็หลายหลาย
เอาอะไรมา
<laughs> ถ้าจูดตอนแลงพู้นแหละมันจังเดะนะแห้งๆนี่
เอาอะไรมาไป ไม่ได้ โอ้มันเต็มแล้วมันล้นนี่เอาไปเลย
แม่ ผ่านะเห็นได้ผ่านั่นนะ
จักจีบไว้ผ่านไม่เท่าคำมาไว้พกผ่าน จีบให้เรา
เออมันยังดีอยู่เอาไว้นั่นแหละ
เอาหอมคุณนะ แล้วฉันจะเอา
ไว้จุดไว้พกผ่าน
เอาคุณยิงก่อน คุณเป่าแสงคุณกูนี่
ตัวนี้หาบ่เอาใส่ก็อย่าเลย
เอาว่าอะไร
ไปไอ้หยัดเขาของกองตารางก็ได้อันนี้นะ ไม่นี่
เอาใส่นี่ก็ได้จ้ะ
ตรงอย่างนี่เนาะเขาใส่ขี้อ่ะ
กูไม่สมบัติ
เนี่ยชื่อแม่ไอ้ทกวีเด้อ เต้คือได้
เก็บได้เด็กหน่อยเด้อ
อย่างกูเนี่ย
บ่เห็นหกเด้อ
เต้จะไปว่าอยู่ใช่กระทะกระบะ
มันจะเอาตังค์เลย
<laughs> เอาเข่าเด้ดิเอาเข่าในๆนะบ่
ไว้ยังได้เนาะ
เอาเข่าไว้ในห้องน้ำก็ได้ จังบ่หก
มองคนไร
เอาให้มาหามันกัน ได้บ่ได้บ่อยากเอาไปกองตารางวะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเอาหยัดคนนี้ก็ได้
แม่
เขาเห็นคันไดไต่ขึ้นเลย
เฮ้ยนี่อยากเอาบ่แล้วก็ใส่
มันเกะกะไปว่าวันนี้
นะ
เอาหยัดเข้านี่บ่หยัดเข้าในนี่บ่
ต้องขอว่า
ไปว่ายังคงไปเลยตี
เดี๋ยวอ่ะ
บ่เอาไปจ้ะ
ก็อ่าน
ไม่ใช่ปังมึง
พูดน้ำก็มาตั้งไว้นี้
ล้างมือเลยนะคะ
เป่าขึ้น
ไอ้กิน
มีขาดมากวดนี่แหละมันสิแปล
เจ้าเพิ่นบ่เอาขวานมากวาด
ลืมยังวะ
มันบ่มีขาดเนาะคอยแต่ว่ามัน
เป่าเข้า
บ่สะอาดนะ
เป่าเข้าให้
น้ำยังไงนะ
เป่าเข้าเป่าเข้า
มันเลยจะไปเอาก็ได้มื้อแลงก็
เป่าเข้า
ตอนแรงจังปาดอีก ปาดอันจูดเลยเด้
ก็เป่าเข้าเลย ได้ปะ
ไปเอาก่อนจ้ะ
มีแต่ว่าอัน อาบน้ำ
ขาดตัวใดละขาดเจ้านะแม่ถามแม่เฒ่าคำบ่
ตอนแรงจูดพอดีเนาะ
มาพี่จะเอาตัวนั้นมา
ขาดตัวใด
ถ้าตัวโตหันเด้
ขาดตัวใด ตัวโต
ตัวน้อยนะบ่แม่นแม่นแต่ตัวใหญ่หันเด้อ
ขาดตัวโต
ตัวแค่มันยาวๆหัน ท้องกูก็ไม่เท่าเลยอยู่หันน่ะ
จะเอาไปขวดถ่านนะบ่
ดำมันยาวๆหันเด้
ตอนแรกกับอันตัวได้บ่นุ่งเพิ่นก็เก็บใส่กระเป๋าก่อนเฮ้ยเสื้อนะ บัดอัน
ตัวน่ะเก็บมันเด้อแถวนั้นเด้อ
เก็บโลดเวลาอันเฮาขึ้นแล้วแล้วเฮาบ่นุ่งก็จูดก็ได้ตัวใดเฮาบ่นุ่ง
มีกระสอบมีกระสอบบ่แม่เอาสิเก็บ
<laughs> กระเป๋าใส่กระเป๋าอันนั้นนะยืดๆนะเนาะ อันนี้ซ้ำเอ้ยบ่แม่นซ้ำ
กระเป๋าหันเด้อกระเป๋าเรื่องหันเด้อ
กระโตกใหญ่บ่ กระโตกใหญ่เพิ่นพี่น้อง
หันแหละ มันแบบ
มาปะไว้อยู่เทิงเนาะ
น้ำตามันแห้งก่อนกระบอก
ก็แปลนเป็นหลายเติบแล้ววันนี้
เด็กสูง ตัวไอ้ใช้ตี
เอาก่อนนะ
รอนี่จักว่าอยู่ไส อยู่เข้าห้องน้ำเบิดบ่
เออ
คือแนวข่าวได้ก็เอาข่าวไว้แล้วแหละ
ตีไหมนะอยู่นี่เอาก่อนเขาไว้
เนี่ยก็เฝ้า อยากคน
ไพ่กับมันดังแถวนี้บ่
โอ้ ย คุณเมื่อยน้ำช่วยด้วยเนาะ ได้เปียกเลย
พากันลิ้นอยู่เด็กน้อยเพิ่น เก็บเครื่อง
เงามันทันได้แล้วฉันได้น่ะ มันแดดร้อนพูด
กูของแล้วนะ
ฝนตกก็ตกเนาะแดดก็แดดโพด
ของได้แล้ว
ก็แม่เอาไปอยู่ในใส่จอก
มันก็จูด
ของแล้วนะ
นี่ก็อากาศก็แบบอบอ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย กันปัดแถวนี้แหละ อันนี้หาไว้แมลงพู้นแหละ ถ้าบ่ฮอดนั่นมันก็อันนั้นเนาะ พากันเก็บกวาดแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตอนสวยๆมันก็ได้ เช้านี้ก็มามอบเครื่องของให้เพิ่นเนาะหมอนแล้วก็มีมุ้งมีผ้าห่ม โดย มันก็ใกล้สิฮอดมื้อแล้วพี่น้องพากันทำความสะอาดนั่นแหละเนาะ ก็ถ้าพบพ้อกับน้องราตรีคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ผู้วงเพิ่นก็เก็บกวาดแถวนี้แหละแบบเสื้อตัวใดเพิ่นบ่ใส่ก็ให้เพิ่นเก็บเนาะ โดย เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี